เนี่ยลง ทางนู้นทางนู้นนั่นน่ะนั่นน่ะ
นู่นเอามา แน่ๆลื่นมานี่ นู่นไอพี่อะเดินมาแล้วหลังมึง ดูมันเดินมา
เนี่ยมาตรงนี้
มันกลัว
ไม่เป็นไรหรอกลูก มันมาไม่ได้
มา
มันมามันติดมัน
เนี่ย
นู่นมันจะกินนั่นน่ะ
อ่ะ
เออซีสลัดไอ้ไง
เออ
มันไม่บาดปากเหรอ
เนี่ยมาดูตัวใหญ่
มันเดิน
เออเดี๋ยวเนี่ย
พ่อเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย นี่ดูนี่
มาเนี่ยไอตัวใหญ่น่ะ มาจูนให้อาหารเหรอ
มันมาหรือเปล่า
มา
จูนอย่าพึ่งไอ้ไม่โยน
เนี่ยมาแล้วเนี่ย
เขาไม่ได้โยน
ตัวใหญ่ไปแล้วเดี๋ยวจิกกระจูเองนะคอยดู
จูนอะ
เนี่ยจูนมาแล้ว
จูนระวังตกเขาไม่ได้โยนลูก
អានោះគេហៅស្អីគេ
นกกระจอกเทศ
เออจอกเทศ
โอตรี
โอตรีโอ้ตรีทอมทอม
จูนปอนเลยจูน เนี่ยปอนเลยเนี่ยมาแล้ว
ไม่ต้องหรอกตัวเองกลัวน่ะ
อร่อยเปล่า
เนี่ยมาดูเนี่ย
និយាយពីស្វាឃើញចាននេះខ្ញុំមកបៅក្ដួយម៉ែ
อย่าโยนเขาไม่ให้โยน
นู่นเนี่ยใหญ่สุดนะ
มันไม่มาดิ
อุ้ยเนี่ยตัวใหญ่มาแล้วเนี่ยจูนมาแล้วโอ้อุ้ยมาแล้ว <laughs> ตัวใหญ่
อย่าวิ่ง
เอาพี่ปอนเลยเนี่ย
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ
ดูแบบอะไรหันหน้ามาเนี่ย
มาមួយទៀតជាងអាលបងឯងឈោទៀត
อ่ะจูนป้อน
โคตรใหญ่เลย
อะไรให้จูนป้อน
กัดมือ
บอลไม่ได้จูน
โอ้
เดี๋ยวมันดึงเดี๋ยวตก
เราโตก่อนจูน
เออเดี๋ยวโต
ใหญ่ไหม
ก่อนจูนเราโตจูนเรา
ขอจับหน่อยได้ไหม
อ่า
พี่ปลาโอนรอโต
ไปแล้วหมดแล้ว
โอ้โหคอยาวไหมจูนคอยาวไหม
ปากมันแข็งแรงมากเลยเนาะ
มันไม่บาดมือ
กลัวเด็กแต่มันกลัวผู้ใหญ่ตอน
มันยังไม่
เออกลัวเด็กมันกลัวผู้ใหญ่
ถ้าเราดึงอย่างนี้มันก็ไม่โดน
เนี่ย
อันนี้สลักอย่างงี้สลักเปิดตึก
เออ
ทำดี
มันไม่โดนไง
ใหญ่ไหม
ๆไปเลย
นกอ้ายมาอะ
เดี๋ยว
เออนกเล็กเออคอยาวไหมลูก
นกกระจอกเทศ
อันนี้จีราฟใหญ่
อ่าคอ
ด้วย
คอยาวไหมมาใส่ตะกร้านะ
ครับ
ไป
มาแล้ว
ไป ไปเอาอีก พอแล้ว
พอแล้วลูกพอแล้ว
ร้อน
เนี่ยไปไป ไปดูนก
ให้ไปเอ็นนา
ไปดูนกเยอะๆอะ
เออ นั่นนะ ไปขึ้นไปดูน้ำตก ว้าว ใหญ่ไหมลูก อะ ยีราฟ
ไม่เห็นใหญ่เลย
จับมือ